สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้เรียนวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะคะ ครั้งที่แล้วนะคะ คุณครูได้บอกเกี่ยวกับการใช้ซอฟต์แวร์ใช่ไหมคะ ซอฟต์แวร์ระบบ ซอฟต์แวร์ประยุกต์ใช่ไหมคะ แล้วคุณครูก็ค้างไว้ที่การใช้ซอฟต์แวร์ประมวลคำใช่ไหมคะ โปรแกรม Microsoft Word ใช่ไหมคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนใช้โปรแกรม Microsoft Word ด้วยโทรศัพท์มือถือกันไปก่อนนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้เข้าห้องเรียนคอมนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ คุณครูจะสอนดาวน์โหลดโปรแกรม Microsoft Word นะคะ ดาวน์โหลดในโทรศัพท์มือถือนะคะ นักเรียนดูให้ดีนะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดเข้ามาในโทรศัพท์มือถือด้วยนะคะ เพราะคุณครูจะสั่งการบ้านนะคะ โอเคค่ะนักเรียน วันนี้นะคะคุณครูก็จะให้นักเรียนทำงานประวัติส่วนตัวส่งคุณครูนะคะ โดยพิมพ์ข้อความเนี่ยผ่านโปรแกรม Word นะคะ โปรแกรม Microsoft Word ที่คุณครูสอนไปนะคะ โปรแกรม Microsoft Word นะคะ เป็นซอฟต์แวร์ประยุกต์ใช่ไหมคะ จะเป็นซอฟต์แวร์ประยุกต์นะคะ ก่อนอื่น เดี๋ยวคุณครูจะพาไปสอนดาวน์โหลดนะคะ โดยที่เราไปที่ App Store นะคะ หรือ Play Store นะคะ แล้วก็กดเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็กดคำว่าค้นหานะคะ แล้วก็พิมพ์ไปเลยว่า Word นะคะ W O R D แล้วก็คลิกไปเลยนะคะ กดเข้าไปเลย นี่เห็นไหม Microsoft Word นะคะ เราก็กดดาวน์โหลดตรงนี้เลย เราก็รอนะคะ กดดาวน์โหลดแล้วเราก็รอ โปรแกรม Microsoft Word จะเป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับสร้างงานเอกสารนะคะ โอเค เดี๋ยวคุณครูจะพาไปดูหน้าตาของมัน รอก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ พอเราโหลดแล้วนะคะโปรแกรม Microsoft Word มันก็จะมาอยู่ที่หน้าจอของเรานะคะ เราก็กดเข้าไปเลยนะคะ พอกดเข้าไปนะคะ มันก็จะมีแบบนี้มาให้เรานะคะ เราก็เลือกไปที่เอกสารเปล่าอันแรกนะคะ อันแรกเลยนะคะ มันก็จะมีกระดาษแบบนี้มาให้เรานะคะ อันนี้เราก็จะพิมพ์ได้นะคะ เหมือน เหมือนโปรแกรม Microsoft Word คุณครูลองพิมพ์นะคะ คุณครูลองพิมพ์ว่า ครูวราพรนะคะ คุณครูลองพิมพ์ดูก่อนนะ สนทนาสัมพันธ์โอเค คุณครูพิมพ์ไปแล้ว มันก็จะอยู่แบบนี้นะคะ ไหนคุณครูลองเปลี่ยนตัวอักษรให้ หนา หรือใหญ่ขึ้นนะคะ คุณครูก็ไปกด 3 จุดด้านล่างตรงนี้นะคะ มันก็จะขึ้นมาให้คุณครูนะคะ คุณครูสามารถเปลี่ยนขนาดตัวอักษรนะคะ ให้ใหญ่ขึ้น เห็นไหม เปลี่ยนขนาดตัวอักษรให้ใหญ่ขึ้น นะคะ ตามที่คุณครูต้องการเลย สามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้ด้วย เห็นไหม นี่ เปลี่ยนฟอนต์ได้ด้วยนะคะ สามารถใช้เป็นตัวหนา ตัวเอียง แล้วก็ตัวขีดเส้นใต้ตามใจชอบได้เลยนะคะ ก่อนที่จะเปลี่ยนตัวอักษรเราต้องคลุมดำมันก่อนนะคะ คลุมให้มันเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดเราคลุมแค่ชื่อโอเค ลองคลุมแค่ชื่อนะคะ มันก็จะเปลี่ยนแค่ชื่อ เห็นไหม มีความแตกต่างกัน นักเรียนดูนะคะ เห็นไหม สามารถขยาย เนี่ย ขยายย่อได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเปลี่ยนสีฟอนต์ สีฟอนต์เอาเป็นสี ม่วงแล้วกัน นี่ เปลี่ยนแล้วเห็นไหมคะ ไหนดูซิมีอะไรเล่นอีก จัดกึ่งกลาง จัดซ้าย จัดขวาได้ด้วยนะคะ คุณครูไว้ตรงกลางแล้วกัน นะ ต่อไปไปดูคำว่าแทรก กดไปดูคำว่าแทรกนะคะ ก็จะมีแทรกตาราง แทรกรูปภาพ แทรกรูปร่างนะคะ นักเรียนก็แทรกรูปภาพเข้ามาได้นะคะ รูปภาพของนักเรียนเองนะคะ หรือจะแทรกรูปร่างคุณครูดูซิแทรกรูปร่างมีรูปอะไรบ้าง ก็เป็นรูปทรงเลขาคณิตนะคะ รูปทรงเลขาคณิตคุณครูลองแทรกไปซิ เอาเป็นรูป หัวใจแล้วกัน นี่คุณครูแทรกไปแล้วคุณครูก็เลื่อนมา เปลี่ยนสีให้มันคำว่าเติมนี่ เส้นกรอบ เปลี่ยนสีให้มันสิเป็นสีเหลืองเห็นไหม นักเรียนก็ไปลองเล่นดูนะคะ โหลดมาแล้วก็ลองเล่นดู สำหรับการบ้านวันนี้นะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนพิมพ์ข้อความลงไปใน แอปที่เราโหลดมานะคะ หรือโปรแกรมที่เราโหลดมาก็คือโปรแกรม Word นั่นเองนะคะ โดยที่ให้นักเรียน พิมพ์ข้อมูลประวัติส่วนตัวของนักเรียนลงไปนะคะ โดยมีชื่อนามสกุล ชื่อเล่นวันเกิด อายุ นะคะ ระดับชั้น เลขที่งานอดิเรกวิชาที่ชอบนะคะ แล้วก็ อาจจะแนบรูปมาด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็ตกแต่งให้สวยงามแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แคปหน้าจอ capture หน้าจอ นักเรียนรู้ใช่ไหมนะคะ capture หน้าจอ ส่งไปที่ Google Classroom นะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วย capture หน้าจอให้นะคะ แล้วก็ส่งไปที่ Google Classroom นะคะสำหรับการบ้านวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนค่อยๆทำนะคะ ค่อยๆทำ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
I came here to drop some money, dropping all my money. Drop.